ก็ผ่านไปค่ะ
เธอตรงๆในระหว่างที่โสดมาหนึ่งปี
นี่ตกลงเราคุยอะไรกันเนี่ย
นี่โสดมาปีหนึ่งแล้วเหรอ
หนึ่งปีเกือบปีเนี่ยได้ของอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง
บอกเลยว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเออตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่หน้าเด็กลงนะรู้สึกว่า
ทำให้หน้าเธอเด็กขนาดเนี้ย เด็กลงเยอะ
ชอบ
รู้สึกไหมรู้สึกไหมรู้สึกว่า
รู้สึก
อืม
เออยิ่งอยู่แล้วมันยิ่งแบบสดใสขึ้น
อืมอืมอืม
ใช่
คือเพื่อนแต่บอกว่าช่วงหนึ่งจากเศร้าเศร้าโทรมเหนื่อยๆเขาบอกว่าเฮ้ยจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าดูโทรมมากดูเยินมากลองใช้ตัวนี้เป็นเซตครีมที่ทำให้ผิวพรรณเราดูกระจ่างใส แก้ปัญหาพวกสิวฝ้ากระริ้วรอยแล้วทำพอใช้แล้วเนี่ยมันมีออร่า
คือยังไงน้อง
นั่นก็คือครีมเซต Aurita Plus
เขา
ใช่ มันคือ
มันดีมันมีส่วนผสมอะไรยังไงเหรอ
มันมีส่วนผสมนะคะ อยากจะบอกเลยว่ามันสกัดจากเป็นเป็นเป็นแมงแมงกระพรุนพระจันทร์
ค่ะ
ซึ่ง
อืมอืม
หืม
ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้วิจัยค้นคว้าทดลอง แล้วก็ค้นพบว่ามันมีโปรโปรตีนเรืองแสง
อืม
ที่เป็น
อ๋อ
the best of moisturizer ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูชุ่มชื่น ดูสดใส แล้วก็ในเซตครีมนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้น
อืม
อ่าฮะ ก็จะมีตัวล้างหน้า
จ้ะ
ซึ่งตัวล้างหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของการแบบลดปัญหาสิว ลดปัญหาแบบพวกอุดตันทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วทำให้หน้าไม่แห้งตึง หน้าดูชุ่มชื้น เสร็จแล้วก็จะมี day cream ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็พวกไปฆ่ายีสต์ในรูขุมขน
อืม อ๋อเพราะอะไรยีสต์ในรูขุม
นี่
ยีสต์เนี่ยมัน
ขนคือ
เป็นสิวใช่ไหม
เป็นต้นเหตุของสิวไง เป็นสิวอุดตัน
เออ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 
แล้วเป็นรอยรูดำๆในหน้าเนี่ยได้ไปฆ่ายีสต์นะคะแล้วก็มีครีมกันแดด
เออ
ซึ่งเอส
อืม
พี เอฟ ห้าสิบ ซึ่งครีมกันแดดตัวนี้เป็นแบบเป็นครีมเนื้อเจลที่ซึมอย่างรวดเร็ว
ซึ่งปัจจุบันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบเนี่ย
ต้อง ห้าสิบเท่านั้น
ถึงขนาดมาตรฐานนะฮะ
ใช่
คุณอย่าไปเอาสามสิบสามสิบห้า
ไม่
ไม่
ไม่ได้
พอไม่
ได้ไม่
ช่วย
พอไม่
ได้
อะไรคุณแล้วนะฮะ
พอ ไม่
ไม่ได้ค่ะไม่
ต้องเอส
พอ
พี เอฟแต่ปัญหาของคนไทยคือประเทศไทยแม่งร้อน
ได้ ร้อนค่ะ
แล้วมันเหนอะอันนี้มันจะดียังไง
มันซึมเร็วแล้วมันไม่เหนอะไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่ามันจะเหนอะ
อืม อืม
และที่สำคัญเป็นนางเอกเลยที่ต้องใช้เลยคือตัว night night cream
คือ ไนท์ครีม
เพราะ
มันมี พี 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 สาม คือ
อะไรอ่ะ
เป็นเป็นตัวที่ลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าของเรา
จากจากสารสกัดจากแมงกะพรุนพระจันทร์เนี่ยเหรอ
จาก ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับ zinc egg zinc egg นี่คือช่วยยกกระชับ หน้าแบบยกกระชับเลย แล้วก็ควบคู่กันด้วยเป็นมาสก์เป็น sleeping mask คือทาแล้วก็นอนไปเลยทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้น
อืม อ๋อเหรอ
จริง แล้วจะบอกว่าช่วงนั้นนะตั้งแต่แอบแอบเล่าเวลาเครียดๆเหนื่อยๆเนี่ย ผิวมันฟ้องนะคะ ว่าหน้าเราดูโทรมดูเหนื่อยไม่แข็งแรง
ใช่
แต่พอเราใช้เนี่ยจะใช้ประมาณ สิบสี่ วันน่ะเห็นเลยว่าเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
อืม
ฟูแล้วหน้าดู bright ทุกคนทักว่าเฮ้ยมีความรักใหม่แล้วเหรอเฮ้ยมีคนมาจีบแล้วเหรอ
เพราะมันดูชุ่มชื้นใช่ไหม
มันดูชุ่มชื้นมันดูเด็กมันดูสดใส แล้วพอมีคนทักเราว่าเราสวยเราความมั่นใจเราก็จะกลับคืนมาแววตาเราก็จะเห็นว่าเราสดใสขึ้น
อืม
แล้ว
อืม
จ้ะ
งานก็จะเข้ามา
จริงๆนางก็ฮอตไปเลยเนี่ย
อ่า
ได้ข่าวมีหนุ่มๆมาจีบเต็มไปหมดเลยเหรอ
ใช่ไหม
ก็มีบ้าง
เห็นไหมเขาบอกหนุ่มใหญ่อายุเยอะกว่าเหรอฮะ
เออ
เออชอบ
ทำไมชอบคนอายุเยอะกว่าเพราะอะไร
ก็เขาฉลาดอะ
อะไรแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ชอบคนอายุเยอะนี่ใช่ไหม
เมื่อก่อนนางชอบเด็กๆเคยชอบเด็กๆไหม
ไม่เคย
เออ
คือตัวเองมีจุดสโลแกนว่าชอบผู้ชายอายุเยอะกว่า
ไม่ชอบเด็ก อายุเท่ากัน
แพ็กเกจได้แฟนแถมพ่อ
โอ้
เอาอย่างนั้นไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ถ้ามีแล้วดีก็ได้ก็เอาค่ะ
นี่แต่หน้านางเด็กอ่ะ
เออ ใช่
อืมหน้านางเด็กนางนางสวย
ใครๆก็ดูผู้ชายก็ดูอายุเยอะกว่าอยู่แล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เอาอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลในเวลาใช้นี่กี่นานแค่ไหนถึงจะเห็นผล
งั้น เออใช้ยังไงเวลาจ๊ะจ๋าใช้
ก็จะถามว่าใช้เป็นเซตดีดีที่สุดสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะคนที่เป็นพวกแบบเป็นสิวเยอะๆคนที่ผิวแห้งแบบเป็นมีปัญหาผิวทั้งหมดเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อืม
ใช้ได้ตัวนี้มันดีมันมันอ่อนโยนต่อผิวมากๆนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะพิเศษสุดเลยนะคะสำหรับพี่มดดำพี่นุ้ยนะคะของเราเนี่ยห้าสิบสายแรกค่ะลดทันที
จ้า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จัดส่งฟรีไปเลยนะคะกับ
โอ้
Aurita Plus